ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตในโปรแกรม Photoshop เรื่องการแต่งภาพสีขาวดำและการสร้างตัวอักษรนะคะ คลิกที่เมนูไฟล์ Open เปิดไฟล์ที่เราต้องการแต่งภาพค่ะ จากนั้นคลิกที่เมนู Image Adjustment เลือกแถบหน้าต่างที่เราต้องการใช้นะคะ เช่น Black and White ค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Black and White ขึ้นมา ให้เลือกโทนสีที่เราต้องการ เช่น Red Yellow Green ค่ะ จากนั้นสังเกตว่าภาพมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ตามที่เราพอใจและกดปุ่มโอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูการสร้างตัวอักษรนะคะ คลิกที่ไฟล์ New ค่ะ จากนั้นตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็น 800 x 600 นะคะ จากนั้นตั้งแล้วกดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นไปที่แถบเครื่องมือ Type Tool ค่ะ จากนั้นพิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการได้เลยค่ะ ปรับขนาดตัวอักษร เปลี่ยนฟอนต์ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นไปที่แท็บ Layer ดับเบิลคลิก Layer ที่ตัวอักษรที่เราพิมพ์ไว้ค่ะ หลังจากนั้นจะปรากฏแถบหน้าต่าง Layer Style จากนั้นไปที่ Drop Shadow คือการเพิ่มเงาของตัวหนังสือนะคะ จากนั้นไปที่ Stroke เลือกสีที่เราต้องการได้เลยค่ะ เลือกสีที่เราต้องการแล้ว เพื่อเพิ่มขอบตัวหนังสือนะคะ จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัย ณ ที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ